โอ้โห เห็ดฟ้าสะท้าน โอ้โห โอ้ เป็นกลิ่น เป็นกลิ่นกันแหละ มันออกจะไดก็
ออกก่อบง ก่อบงหนุ่ม
เห็ดฟ้าสะท้าน ช่วงนี้ เคยกินล่ะ
กินแล้วไงเอ็ม
โอ้
เพราะวันนี้ได้นักแก
มันจะเอี้ย
เป็นยุยยุยกะ
น้ำไหนเอ็ม
เอาลวกกะ
ยำ
ยำจะได้ ยำอย่างนั้น ส้มๆ น่ะ
ใส่มะขามเนี่ยกะ
อ๋อ ยำอย่างเพี้ยงน่ะ โอ้โห
ไม่ได้มาซื้อบ่
โอ้โห เห็ดฟ้าสะท้าน
ของมาขายทุกรุ่น 100 ปลายกันนะ
แนะนำเห็ดฟ้าสะท้านครับ อันนี้เป็นเห็ดที่ออกตามต้นไม้ไผ่นะครับ ก็อธิบายอีกทีนะครับ ออกตามต้นไม้ไผ่ครับ ดูครับ เมื่อฝนตกเยอะๆ ครับ ความชื้นมีครับ มันจะออกตามลำต้นนะครับ ของไม้ไผ่นะครับ อันนี้เก็บมาครับ จะเอามาทำยำครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ลองนี่สูตรนี่ได้นี่
จิ้มผักกันดู
นี่มันใหม่บ่ละ ตี้ขาวๆ นี่นะ
เนี่ย
อ๋อ ตั๋วแม่มันนี่กะ
นี่ตั๋วมันกะ มันอย่างสาหร่ายเนาะ
นี่ก็อันนี้เฮาล้าง ล้างแล้วไปลวกน้ำอุ่น
อันนี้เอาไปลวกครับ
กระซ้อนก็มีกะ กระซ้อนอยู่ในมักไง
เออ ซื้อกระช้อนแล้วเหรอ
มีกะ ก็เลยพอดีเอาในล้างมันกะ ก็เลยเอานี่ไง
มันเหมือนอะไรกะ
มันก็ได้ออก ค่านี่มันได้พอละ
ค่าแม่มัน
เออ แต่จริงเฮาก็ล้างสะอาดขนาดนั้นก็
ดอก ไอ้ยา โอ้ น่าขนาดนั้นเลยกะ
ลวกไว้เนี่ย
นี่มันเป็นเครื่องยำนี่ มะขาม พริกแห้ง
พริกดิบ พริกสุก
กะปิ
กะปิ
กะปิจีกันนะ
หอม ข่าจะไคร้
เออ จะข่าจะไคร้มันใส่
ข่าจะไคร้มันใส่
ไว้เลยอะ
น้ำปู ถ้าคนใดมักน้ำปูนะ ใส่น้ำปูเห็นมั้ย
คนใดมักน้ำปูก็ใส่น้ำปูเยอะๆ อีกอะ
น้ำปูเยอะๆ น้ำปูตื้อๆ อร่อยดี นั่นดูหนังนั่น
อ่ะ ใส่
เหนียวหน่อย
โอ้ย ยังว่าเป็นลวกอันนั้นนะครับเนี่ย
กอผีไว้ กอผีงาม
ยำมัน อ่ะ
จ้า สองขูดมาสักแกน
เอาละ อ่ะ
มันน่าเยอะ กำกินคนเหนือ ยำเห็ด ฟ้าสะท้านเนี่ย โอ้ย ออกข่าวเลย
ชมมือยง
เห็ดสะท้านฟ้า
เห็ดสะท้านฟ้า ดูฮะนะ เอาโทรศัพท์ก็เมา เมียก็เมากันนี่ หิวค่ะ
ถามว่ามันจะกินบ่กินกะ มันให้กินข้าวแล้วขึ้นไปนอน
มีน้ำกะ
เดี๋ยวมันต้องได้น้ำพอละ มีส้มเดี๋ยวมันต้องได้น้ำ
มาเด้อ มาเด้อ ยำ
เออ นี่อันกี้หัน
ฟ้าสะท้าน
สะท้าน
สะท้านฟ้า
หืม
เห็ดฟ้าซับงาน
เอาอะไร เอาอะไรมา
เออ
นี่คือน้องโจ๊กเนี่ย
เพ่เพ่เพ่ ใส่หม่องหอมได้นี่ นี่ค่ะ
เออ เดี๋ยว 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 เย้ คุกคิกเย้ มีน้ำแหละ
กับผัวละอี้กำเดียวมันก็นี่กะมัน ใผจะไปใส่น้ำหู
คนอำเภอน่ะ เออ อำเภอ
แย่งพังเนี่ยเด้อ
อย่าไปเลยเลย เดี๋ยวน้ำมันต้องออกมาคนเดียวมัน